เอาเรามาฟังกันในส่วนการสร้างพระธรรมกายจำตัว ตอนบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยข้าวยาคูจ้า ผู้ที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ ต่างกันในความตายไม่พ้นด้วยกันทั้งหมด ใครที่สั่งสมบุญกุศลไว้ก็มีบุญเป็นที่พึ่งพา พึ่งพาอาศัยติดตามตนไปทำให้มีความสุขในสุคติโลกสวรรค์ ส่วนผู้ที่ก่อบาปอกุศลกรรมเอาไว้ ก็ต้องไปชดใช้บาปกรรมในอบายภูมิ ต้องทนทุกข์ทรมานตลอดกาล ยาวนานทีเดียว เมื่อคิดที่ท่วนทีตรองให้ดีสักนิดแล้วก็ไม่ควรจะคิดสร้างบาปกรรมอะไรเลย เมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปมีแต่เพียงบุญและบาปเท่านั้น ที่จะเป็นสมบัติ หรือเป็นวิบัติที่ติดตามตนไป ดังนั้นควรจะสั่งสมบุญกุศลแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ควรทำบาปเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว เรื่องนรกสวรรค์นี่ ต้องพูดกันนะ ต้องเอามาพูดมาคุยมาศึกษากัน มาศึกษากันให้ดีทีเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะพูดคุยกัน ถ้าพุทธบุตรไม่พูดไม่คุยโยมก็ไม่รู้จะไปเอาความรู้ที่ไหน ตรงนี้สำคัญทีเดียว ดังเรื่องเทพธิดาภูสถิตณกันชิกะทายิกาวิมาน วิมานของเทพธิดา ผู้บูชาด้วยข้าวยาคู เสวยทิพยสมบัติมีความสุขอย่างยิ่งใหญ่โอฬาร ก็ได้บุญที่ตนได้สั่งสมเอาไว้ สมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทรงประชวรด้วยโรคลมในพระอุทร อืมขณะมีกายมหาบุรุษนะ ยังมีความเจ็บเป็นธรรมดา โรคลมในพระอุทรลมในท้อง จึงตรัสเรียกพระอานนทเถระมาและก็รับสั่งว่า อานนท์ เธอจงเที่ยวไปบิณฑบาต นำน้ำข้าวมา เพื่อทำยาให้เราเถิด เออ น้ำข้าว ขับลมนะ น้ำข้าวหรือข้าวต้มอุ่นๆมีสรรพคุณขับลมในท้อง อืม บาตรที่ท้าวจตุโลกบาลเอามาให้เนี่ย รูปร่างไงเนี่ย เหมือนบาตรในปัจจุบันไหม แล้วก็ เป็นศิลาใช่ไหมจ๊ะในตำรา มีสีอะไรบ้าง แล้วก็ ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยก็มี ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าว วิรุฬหกวิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรส ใครถวายก่อน ใครสองใครสามใครสี่ ถ้าถวายพระองค์ไปรับกันยังไง หืม เออเนาะ อืม แล้วที่และสีอะไร ท้าวเวสสุวรรณโนถวายสีอะไร ท้าววิรุฬหกสีอะไรวิรุฬปักษ์สีอะไร ท้าวทัตตรสสีอะไรหรือสีเดียวกัน แล้วเวลาอธิษฐานรวมกันแล้วสีอะไร หนักไหม ใหญ่แค่ไหน นี่ พระอาจารย์ <laughs> นี่ เออ น่าศึกษานะ บางทีคำถามครูไม่ใหญ่ตอนเป็นนักเรียน ในโรงเรียน คุณครูก็ อืม บอกเอาละเอาละถามละ เอางั้นมันจะมีครูไว้ไหม <laughs> โอ้ไม่รู้จะทำยังไง มันอยากรู้อ่ะ อยากรู้อยากเห็นอะไร เหมือนอย่างเงี้ย ทำไมต้องมีครีมกันแดด ทำไมไม่มีครีมลักแดด แปลงพลังงานแดด ใช่ไหมจ๊ะแสงอาทิตย์ให้เป็นมิตรกับใบหน้า เออ มันน่านะ แล้วเราถือร่มมาเนี่ยทำไมต้องร่มกันแดด ทำไมไม่แปลงพลังงาน จากแดดมาถึง ทำให้ผมงามดกดำเนาะ ทั้งเนื้อทั้งตัวสดใส ลายตีนกาไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่ว่าจะยิ้มกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามบางทียิ้มห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นลายตีนกาเนี่ย พอสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพียบเลย หรือหมวกนี่นะใส่นะ อ่ากรองแสงหรือแว่นเงี้ย ไม่ใช่แว่นกันแดด แต่มันน่าจะเป็น แว่น ที่แปลงแสงแดดให้เป็นพลังงานที่ เป็นประโยชน์ต่อดวงตาเนี่ย ให้ดวงตาสดใส เนี่ยบางทีคำถามแปลกๆนี่ เขา เนาะ หาครูไม่ใหญ่เพี้ยนอีกเลยดิ เหมือนเมื่อวานเนี่ยลิงตกน้ำ <laughs> อะไรเกิดขึ้น <laughs> เพราะนั้นมันน่าจะมีครีมลักแดด แทนที่จะเป็นครีมกันแดด ใครคิดออกรวยเลยนะเนี่ย แล้วทำไมเวลาเราอายุเยอะ หน้าต้องหย่อนและยาน ทำไมไม่เด้งเต่งตึงเหมือนตอนวัยรุ่น ที่ก็มีข่าวออกอายุเก้าสิบกว่ายังหน้ายังกับวัยรุ่น มันหาภาพไม่เจอเอออยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอ ท่านผู้เฒ่านี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่อะ หน้ายังกับวัยรุ่นแต่อายุเก้าสิบกว่า แปลว่า ความตึงของผิวหนังมนุษย์เนี่ยควรจะอยู่ได้ถึงชั่วอายุคนจนหมดอายุไขเนี่ย แต่ทำไมมันต้องลงมาอย่างนี้ นี่แปลกเนาะ นี่ถึงไหนอ่ะ ด้วยพุทธดำรัสเพียงครั้งเดียว ท่านพระอานนท์ก็ทูลตอบรับพระดำรัส แล้วก็รีบห่มครองจีวรเตรียมตัวออกบิณฑบาตในทันที นี่ เตรียมบิณฑบาตแล้ว ได้ประคองอุบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท้าวมหาราชถวาย ไปยืนอยู่ที่ประตูเรือนของหมอ ซึ่งเป็นผู้คุ้นเคยและเป็นอุปถากของตน ไปยืนตรงนั้นภรรยาของหมอเห็นท่านออกไปออกพอเห็นท่านก็ออกไปต้อนรับ เห็นไหมคนมีปัญญาอย่างนี้ภรรยาของหมอนี่มีดวงปัญญา รู้ว่า บูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่างไร ผู้ที่ไปยืนหน้าคือเนื้อนาบุญ ได้ประนมมือไหว้ ไม่ใช่สอนให้เด็ก หรือใครพอเห็นพระก็บ้วนน้ำลายใส่มึงว่าพระมึงหรืออะไรใส่ไปในบาตรพระมึง แต่นี่ประนมมือไหว้แล้วก็รับบาตร พลางถามพระเถระว่า พระคุณเจ้าต้องการอะไรเจ้าค่ะนี่ถามอย่างนี้เลย นะจ๊ะ อย่างนี้ ถามว่าต้องการอะไร เมื่อโยมถาม พระอานนท์ก็ บอกแต่เพียงว่า ต้องการน้ำข้าวจ้ะ ไม่ได้บอกว่าจะนำไปเพื่อทำยาถวายแด่พระบรมศาสดาซึ่งทรงประชวรด้วยโรคลม บอกต้องการน้ำข้าว ทีนี้ภรรยาของคุณหมอได้เป็นคนมีปัญญานี่ไหมจ๊ะ ได้คิดว่าพระเถระมาในที่นี้ ไม่ใช่มาเพื่อบิณฑบาต คงจะมาเพื่อต้องการยา เพราะว่าบาตรนี้เป็นบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภรรยาหมอมองออก ทำไมมองออก เออถ้าสีดำๆเหมือนบาตรปัจจุบันเนี่ยมองไม่ออก แสดงว่าบาตรของท่านเนี่ย ไม่เหมือนกับบาตรขององค์อื่น นี่ไง ภรรยาของหมอบอก บาตรใบนี้เป็นบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องมีข้อแตกต่าง เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยพุทธบุตรเนี่ยขี้คุยเลยสิว่าแค่บาทนี่ก็เหลือเฟือแล้ว บาทก็ขาดลอยแล้ว บาทเนี่ยเทวดามาให้นะหัวหน้าเทวดาสี่ทิศ แต่ถามว่าใครเอามาให้ก่อน เออ ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าววิรุณหกวิรุณปักท้าวทัตตรส สี่ท่านใครให้ เออ ทิศไหนให้ก่อนเอออาท้าวเวสสุวรรณโนอยู่ทิศไหน
ทิศเหนือครับ
อ่ะทำไมต้องชำเลืองดูข้างล่าง <laughs> ทิศเหนือแต่ตาดูล่าง ท้าววิรุณหก
ทิศใต้
ท้าววิรุณปัก
ทิศตะวันตก
ท้าวทัตตรส
ทิศตะวันออก
นางมีความปลื้มปิติใจ เกิดความเคารพเลื่อมใสในพระเถระยิ่งนะ คือเรารู้ทิศอย่างนี้เราเดี๋ยวเราสันนิษฐานได้นะ ปกติจะตั้งตามเข็มนาฬิกา อ่าอ่า ตั้งอ่าเนี่ยเอาบอกไม่บอกใบบอกตรงๆเพราะไม่ได้เป็นคนใบบอก จะให้ตามเข็มนาฬิกา เออ จะเริ่มจากทิศไหนก่อนอ้าวเอาบอกกันนี่ถัดไป เกิดความเลื่อมใสในพระเถระยิ่งนะ <laughs> ได้นำบาตรเข้าไปในเรือน บรรจุบาตรจนเต็มด้วยข้าวยาคู ซึ่งปรุงด้วยเภสัชอย่างดี ทำให้เหมาะสมที่จะเป็นยาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คนมีปัญญาเห็นพระมายืน รู้ว่า เราจะทำอย่างไรดีให้เหมาะสม แต่คนไม่เป็นปัญญาก็จะนึกว่านี่มาขอทาน มันคนละเรื่องกันนะมันขึ้นอยู่กับดวงปัญญามันต้องสั่งสมมาข้ามชาติ เนี่ย ถ้าชาติในอดีตไม่ได้สั่งสมก็ต้องสั่งสมในปัจจุบัน คือมาศึกษาคำความรู้สากลซะ แล้วก็ มาทำความเข้าใจถูกต้อง คิดผิดคิดใหม่ได้ แต่คิดใหม่อย่าให้ผิด นะจ๊ะเมื่อคิดถูกพูดก็ต้อง
ถูก
จ้ะก็ต้องถูก คิดผิดคิดใหม่ได้ คิดใหม่อย่าให้ อย่าให้ผิดเห็นไหมจ๊ะ ของเขาแค่ระดับความพูด ผิดผิดพูดใหม่ได้แต่เราระดับความคิด นะตั้งอย่างนี้ เมื่อจะเตรียมข้าวยาคูเรียบร้อยแล้ว ก็นำออกจากเรือนถวายในมือของพระเถระด้วยตนเอง และยังจัดแจงโภชนาหารอย่างอื่นเพื่อเป็นเครื่องบริวาร ให้คนรับใช้ส่งตามไปถวายในภายหลังอีก นี่ ศึกษาเอาไว้ อยากได้บุญใหญ่ก็ต้องทำอย่างนี้ อย่างภรรยาคุณหมอนี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสวยข้าวยาคูแล้ว อาการที่ทรงประชวรด้วยโรคลมก็สงบลง สงบลงไปเลย ลมกระจายหายไปหมด เนี่ยถ้านั่งสมาธินี่สง่างามนะ นี่ขนาดลักษณะมหาบุรุษยังไม่สมบูรณ์นี่ สง่างามไหม
งาม
งามทีเดียวเนี่ยแค่นี้ก็ขาดลอยแล้ว ลองเอามาเทียบกันนี่ ไม่ลุงรังเลย สง่างามในทุกอริยบท เอานั่งเทียบกัน และยืนเทียบกัน เดินเทียบกัน นอนเทียบกัน พูดเทียบกัน เสียงอะไรต่างๆเทียบกันไปหมดเลย รูปกายเทียบกันตั้งแต่เส้นผมเอามาเทียบกันเอากรอบหน้าภาพรวมกัน ดูองค์ประกอบทั้งร่างกาย เทียบทีละส่วนเลยคิ้วเทียบกัน เดี๋ยวแค่นั้นเองยังไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลย เทียบไปหมดอาการสามสองทุกอย่างแค่นั้นก็ขาดลอยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขี้คุยหน่อยพุทธบุตรนะ พูดไปขนาดครูไม่ใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนช่างคุยนะเพิ่งมาหัดพูดเนี่ย เพราะคุณยายท่านไม่ให้พูดมาสามสิบกว่าปี ท่านจะสอนเนี่ย ยังพอจะพูดได้บ้างเลย เพราะนั้นใครพูดเก่งๆก็ ยิ่งไปกันใหญ่ต้องพูด เป็นพุทธบุตรต้องสอน ในการต่อมาเมื่อนางสิ้นชีวิตแล้ว ภรรยาคุณหมอได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติยิ่งใหญ่โอฬารด้วยความบันเทิงเบิกบาน เราอยากจะดูอะไรมาตรฐานของร่างกายเนี่ยให้ดูที่กายมหาบุรุษเถิด เราจะรู้ว่าคิ้วมาตรฐานเป็นยังไงดวงตามาตรฐานจมูกจมูกอะไรต่าง สมัยหนึ่งพระโมคคัลลานะเถระ เที่ยวจาริกไปในดาวดึงส์เทวโลก คำว่าเที่ยวจาริกนี่ไปด้วยกายหยาบเลยนะ ถอดกายไปก็ได้ไปด้วยกายหยาบก็ได้ คือทำกายหยาบเนี่ยให้มีอายตนะละเอียดเท่ากับภพภูมิดาวดึงส์ที่จะไปเนี่ย มันแวบก็ไปถึงเลย ไปถึงเลยเนี่ย พอไปถึงก็ได้เห็นนางเทพธิดาเทพนารีนี้ มีรัศมีกายสว่างไสว จึงถามถึงบุญที่ได้สั่งสมเอาไว้ ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีผิวพรรณสวยงามเปล่งรัศมีสว่างไปทุกทิศ ตอนครั้งที่ ท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ ชาวสวรรค์ก็จะคุยกันแต่เรื่องนี้เรื่องบุญกุศล แต่ถามแล้วก็เป็นปิติทีเดียว เทพธิดามีความปลื้มใจ ตอบพระเถระว่า ดิฉันมีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายข้าวยาคู ที่ปรุงด้วยเภสัชอย่างดีแด่พระพุทธองค์เจ้าค่ะ นี่ปลื้มทีเดียว จึงได้มาเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ นี่จ้ะ แล้วก็ยังมีเทพธิดาอีกองค์หนึ่ง เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นหญิงยากจนเข็ญใจ มีนามว่าอโลมาอโลมา อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี นี่หญิงยากจน ชื่อคล้ายๆปลาน่ะ แต่ไม่ใช่ปลาโลมา ถึงได้ชื่อว่าอะโลมา ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปลาโลมา ยืนยันเป็นคนอโลมา <laughs> เช้าวันหนึ่ง เธอได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จบิณฑบาตผ่านมา เกิดความเลื่อมใสนี่ดูเห็นไหมจ๊ะ ผู้มีบุญมีปัญญาเนี่ย เห็นและเกิดความเลื่อมใสพอเห็นพระผ่านมาเนี่ย เกิดความเลื่อมใส จึงคิดว่า วัตถุทานที่ถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงจะไม่ประณีต แต่เมื่อได้ถวายแล้วก็จะมีผลมากแก่เรา จึงน้อมถวายขนมนั้นลงในบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขนม ใส่บาตรเลย เมื่อได้ถวายไปแล้วนางก็เกิดความโสมนัสดีใจมาก ได้นึกถึงบุญที่ได้ถวายขนมนั้นบ่อยๆ เพราะถ้าถวายครั้งหนึ่งนี่เรานึกได้หลายครั้งนะ ไม่ได้มีกติกาว่า ทำครั้งเดียวให้นึกครั้งเดียว นึกครั้งใดบุญเกิดขึ้นทุกครั้งเป็นอัตโนมัติ คือใจมันจะจะจรดกับบุญ ดวงบุญมันจะเหมือนทำสำเนา อะไร ปุ๊บออกมาอีกดวงอะไรเงี้ย นึกบ่อยๆก็ปุ๊บออกมางั้น ดวงบุญดวงบุญดวงบุญ จะเป็นอย่างนี้นะนึกทีก็ปุ๊บทีนึกทีปุ๊บทีเหมือนซีหลอกออกมากันเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะนั้นต้องนึกบ่อยๆอย่างเราทำบุญที่ดินเนี่ยเราก็นึกเรื่อยๆ นึกครั้งไรก็ปลื้มใจทุกทีเลย ถ้าทำแล้วยังไม่ปลื้ม ต้องทำจนกว่าจะปลื้มทำไร่หนึ่งไม่ปลื้มก็สองไร่ สองไร่ไม่ปลื้มก็สาม ทำไปเรื่อยๆ การต่อมาเมื่อนางสิ้นชีวิตแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยความสุขอันเป็นทิพย์ด้วยความรื่นเริงบันเทิงใจ ครั้งหนึ่งท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้จาริกไปสู่เทวโลก ได้ถามนางเทพธิดาว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีผิวพรรณสวยงาม เปล่งรัศมีสว่างไสวดุจดาวประกายพลึก เพราะบุญอะไรจึงบังเกิดผลที่น่าปลื้มใจเช่นนี้ เทพธิดามีความดีใจก็ตอบว่า ดิฉันอยู่ในกรุงพาราณสี มีจิตเลื่อมใส ได้ถวายขนมแห้งแด่พระผู้มีพระภาคด้วยมือของตน เพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีผิวพรรณเช่นนี้ ที่พระเจ้าสมบัติเกิดกับดิฉันเพราะบุญนั้น อย่าลืมว่าชาวสวรรค์นี่เขาเอามีทิพยสมบัติเอาไว้โชว์นะ เอาไว้โชว์ สังคมนั้นต้องมีโชว์ ถ้าหากว่า ไม่มีโชว์นู่นต้องไปไกลๆเลย ไปแถวปัจจันตะชนบทของสวรรค์ชั้นนั้น นี่ต้องมีต้องใส่ต้องโชว์กัน โดยวัตถุทานเพียงเล็กน้อยเนี่ย ยังทำให้ สองท่านนั้น ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ เพราะฉะนั้นบุญทุกบุญที่เราทำไม่ว่าจะพระธรรมกายประจำตัว เสาแก้วพันปี หรือว่า บุญที่จอดรถ จะยิ่งใหญ่ไพศาลโอฬารทีเดียวนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องราว ในช่วงแรก